สวัสดีครับวันนี้นะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทำไมต้องมาเจอกันใช่ไหมเพราะว่า มีนักเรียนคนหนึ่ง นะครับมาถามคุณครูว่าคุณครู หนูน่ะ ไปลองไล่สเกลของคุณครูมาแล้วนะเออ หนู ทำได้ค่อนข้างดีเลยแหละแต่ มีอยู่สองเสียงที่หนูทำไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะครับเนาะ เออมันเกิดจากอะไรคุณครูช่วยบอกหนูหน่อยได้ไหมคะทำไมหนูถึงทำไม่ได้นะครับมีอยู่สองเสียงนะครับให้ทายว่าสองเสียงนั้นคือสองเสียงอะไร นะครับสองเสียงนั้นนะครับก็คือเสียงโดกับเสียงเรนะครับตัวนี้นะ นี่มือจะเป็นแบบนี้ปึ๊บโดกับเรนะครับโด เรนะสองตัวนี้นะครับเขาทำไม่ได้เขาบอกว่าไปฝึกมาแล้วฝึกยังไงก็ฝึกไม่ได้ มันเกิดจากอะไรคะคุณครู นะครับวันนี้คุณครูจะมาบอกว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเสียงที่นักเรียนบอกคุณครูนะครับเสียงที่นักเรียนบอกคุณครูนะ อ่าจะได้นักเรียนบอกว่าเสียงเป็นแบบนี้ เออมันจะเป็นแบบนี้นะครับเสียงที่นักเรียนได้นะนักเรียนบอกว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ อ่าอ่าแต่เสียงที่ถูกต้องมันเป็นแบบนี้นะครับเสียงที่ถูกต้องนะ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะอืมเดี๋ยวจะบอกมาบอกกันนะครับว่าเราทำยังไงนะครับเนาะ คือ อ่าคุณครูจะบอกว่า อ่าก่อนอื่นทำไมเราถึงเป่าได้แบบนั้นเพราะว่าเราใช้นะ ลมเย็นเป่านะครับไม่ได้ใช้ลมอุ่นเป่านะครับมันถึงเสียงออกมาเป็นแบบนั้นนะครับ อ่าโดยเฉพาะ ลมที่มันเย็นนั่นแหละมันจะทำให้เสียงมันเพี้ยนนะครับเราใช้ลมอุ่นหรือลมร้อนเนาะเป่านะครับ ก่อนอื่นนะครับลม เราจะรู้ได้ไงว่าลม ลมของเรามี ลมอุ่นหรือลมร้อนนะครับให้เรามาเป่าแขนตัวเองดูนะครับเอามือขึ้นมาแขนขึ้นมา เป่านะครับเอาเป่าลมเย็นก่อนนะ เป่าให้มันเย็นๆนะครับ เป่าให้แขนเรามันเย็น แล้วเป่าให้แขนเรามันร้อน สังเกตดูไหม สองลมนี้มันต่างกันนะครับซึ่งเสียงของเราเออลมของเรามีอยู่แค่สองลมเท่านั้นนะครับลมเย็นกับลมร้อนนะครับ เนาะ เออ <laughs> นะครับ อ้าว วิธีการที่จะเป่าให้ลมร้อนมันมีหลายวิธีนะครับครูจะมาบอกวิธีทางลัดให้นักเรียนเองนะครับว่ามันเป่ายังไงนะครับว่ามันใช้เทคนิคยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรานะครับใช้ เสียงคำว่า ให้ออกเสียงคำว่า to นะครับให้ทำปากคำว่า to นะ รูปปากคำว่า to นะครับ เนาะแล้วก็เป่า ก่อนอื่นให้ทำรูปปากคำว่า to ก่อนนะ to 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 นะครับแล้วก็มาเป่านะครับ แบบนี้นะครับเนาะ to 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 บางคนมาทำแบบนี้นะครับผมสอนแล้วเนาะบางคน to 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 แล้วมาเป่าเสียง to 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 แบบนี้ไม่ได้นะครับเนาะแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเอาเฉพาะลมออกมาเท่านั้นอ้าวพูดคำว่า to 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 แล้วก็เอาเฉพาะลมออกมา แบบนี้นะครับเนาะลองเอามาใส่ดูนะ แบบนี้นะครับมันจะได้เสียงแบบนี้เนาะแต่ถ้าใช้ลมอื่นๆนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะให้ใช้คำว่า to หรือบางคนไม่ถนัด to ให้ใช้คำว่า who ก็ได้ who ก็ได้นะครับเนาะ มันก็จะได้เสียงที่ ออกมาเหมือน อย่างที่คุณครูเป่าให้ที่มันถูกต้องนะครับ เท่านี้เลยนะครับเนาะ โอเคให้นักเรียนไปฝึกลองดูนะครับถ้า ไม่ได้หรือยังไงมาถามคุณครูอีกนะครับแต่คุณครูเชื่อว่าได้แน่นอนนะครับเนาะหรือ เออคุณครูลืมไปหรือถ้าทำรูปปากแล้วนะครับ ทำรูปปากคำว่า to หรือ who ไม่ได้แล้วนะครับให้นักเรียนเป่าเบากว่าเดิมนะครับเป่าเบากว่าเดิมนะมันก็ทำปากคำว่า to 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 เสร็จแล้วใช่ไหม ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป่าแรงเกินไปให้เป่าเบากว่าเดิมนะครับเป่าเบาลองเป่าเบานะครับ to to แบบนี้นะครับมันจะได้เองเนาะอ้าวโอเคนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ